ครับผมวันนี้นะครับพวกเราก็มาอยู่ในงานเปิดตัวนะครับ vivo V 3 0 Pro 5G นะครับผมอยู่ในงาน Pro Lab นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกันนะครับผมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยของการเปิดตัวแล้วก็สามารถทำให้แบบทุกคนได้มาลองกันได้ได้มา test กันได้นะครับ
วันนี้เปิดขายวันแรกด้วยนะครับน่าสนใจมากๆอยากดูกันมาลองจับดูครับ
ใช่ ภูมิลองจับดูหรือยังครับ
จับแล้วครับบางมากแล้วก็รู้สึกว่าคือเห็นบางๆนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีข้างในคือเยอะมากๆโดยเฉพาะเรื่องการถ่ายรูปคือเขาแบบมาเหนือจริงรุ่นนี้ครับ
นอกจากนั้นแล้วเลนส์ดีมากๆถ่ายเซลฟี่นี่เก็บครบทุกคนครับผม
ใช่ครับแล้วรู้ไหมว่าทำไมเลนส์ถึงดี
ทำไมครับ
เพราะเขาใช้เลนส์ไซส์
นี่
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อยากรู้ว่าแต่ละคนน่ะชอบสีไหนเป็นพิเศษ
อ่ะ
เริ่มจากฝั่งนู้นเลยไหม
ไม่ครับ
ชอบสี white shell
White Shell
Shell White
Shell White
Shell White ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผม
เฮ้ยแต่จริง
แต่ว่านายเป็นคนชอบสีขาวอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่ผมรู้สึกว่ามันนวลเข้ากับผมดีเหมาะกับคนนวลๆอย่างผม
แล้วคนเข้มๆอย่างพี่เจษอะครับ
เป็นแค่อย่างผมก็ต้องเป็น Night Sky Black ครับผม
Night Sky Black
สีดำคือผมชอบสีดำอยู่แล้ว
ผมก็จะชอบสีของพี่ไนท์ครับผมเร็วๆเลยไปต่อ
Shell White
ผมชอบสีครับเหมือนเจษครับ
ผมชอบเป็น Shell White เหมือนกันครับเพราะว่านอกจากเห็นเป็นสีขาวมุกแล้วเนี่ยมันจะมี texture อยู่ข้างในด้วยนะใช่มีลายด้วยถ้าจะไปสังเกตดีสวยมากครับผม
ครับผมก็เป็น Night Sky Black นะครับสีดำๆเท่
ผมโลเลครับซื้อสองเครื่องได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยมาเหนือ
ๆมาแล้ว
เออมีวันซื้อไหนเลย
น้องม่อนบอกหน่อยสองสีโลเลเพราะอะไรครับ
โลเลเพราะว่าทั้ง Night Sky Black แล้วก็ Shell White มันสวยไปหมดเลยได้ทั้งสองเครื่องเลย
แล้วสไตล์การแบบถ่ายรูปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
โอ้ยจริงหลากหลายมากเลยเนาะ
ฝั่งนี้บ้างน้องม้วนจะได้ไม่ต้อง
หลากหลายครับผมชอบเซลฟี่มากครับผมนั่งอยู่ผมก็อยากเซลฟี่โดยเฉพาะมีกล้องอย่างนี้ก็เซลฟี่ได้ทุกเมื่อเลยไม่ต้องห่วงเรื่องหน้าอะไรเลยเพราะว่าเนียนทุกรูป
ครับผม
ส่วนผมจะชอบถ่ายบรรยากาศเก็บไว้ครับส่วนใหญ่จะเป็นบรรยากาศถ่ายวิวอะไรเงี้ยครับหรือว่าถ่ายตัวเองด้วยก็มีครับ
แต่นี้นี่เขากำลังฮิตเลยคือการซูมถ้าสังเกตเด็กวัยรุ่นเวลาถ่ายรูปอะเขาจะซูมรูปกันอะไรเงี้ยแต่ถ้ากล้องไม่ดีจริงภาพมันจะแตกแต่เมื่อกี้เราลองแล้วภาพที่นี้ไม่แตกนะครับลองได้นะครับ
ถ้าสังเกตกล้องในและกล้องภูมิ
ใช่
ที่อยู่ใน IG ก็จะเห็น ว่า
ต้องซื้อใหม่แล้ว
ต้องซื้อใหม่แล้วของผมเหรอครับของผมชอบถ่ายคนครับใช่ชอบถ่ายน้องๆชอบถ่ายเพื่อนๆครับผม
ผมชอบมาในแนว cinematic กับสไตล์ฟิล์มหรือว่าอะไรที่มันแบบมันวินเทจวินเทจนิดนึงมันมีฟิลเตอร์ในโทรศัพท์ตัวเองเลยก็คือสบายเลยครับ
ก็คือกดฟิลเตอร์ได้เลยในตัวเครื่องเลย
ชิลเลยครับ
ก็ถ่ายปุ๊บลงปั๊บ
ใช่ไม่ต้องแต่งแล้ว
คือผมไม่มีสไตล์ที่ชอบเป็นพิเศษ คือจริง ๆ ชอบแบบว่าคือถ่ายแล้วอะไปเลือกเอาทีหลัง ซึ่งถ้ามีหลาย ๆ โหมดให้ผมอะก็จะตอบโจทย์ เพราะว่าผมแบบบางทีก็จะชอบสีนู้นสีนี้สีนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมจะเป็น feel ประมาณนี้มากกว่า
ด้วยความที่เราเป็นนักเต้น
เออ
บางทีเรา pose ไวเกินกว่าคนถ่าย
เออ
ทำให้มันเดินมันสั่น
เออ
แต่
แต่
อันนี้ไม่มีปัญหา
เพราะว่า
มันถ่ายตอนสั่นได้ทุกคนก็คือชัดทุกรูปไม่ต้องกลัวว่ามันจะเบลอ
อ่าครับผม
อยากถามคนที่อย่างน้องจูกับน้องออนที่บอกถ่ายเพื่อนๆแล้วจะได้เห็นไหมอ่ะ
เออ
รูปที่ถ่ายเพื่อนๆเหรอครับนี่จริงๆผมลงบ่อยนะครับ สามารถไปติดตามได้นะครับที่ IG
เร็วฝากเร็วฝาก
IG in my eye in my dream
In my eye in my dream ในตาและในฝัน
เออใช่คืออยู่ในตาและอยู่ในเขาเรียกว่าแบบในความฝันในความทรงจำอะไรวันนี้
IG ชื่ออะไรนะอีกทีหนึ่ง
In my eye in my dream ผมว่าผมสะกดไม่ถูกด้วยเอาจริงอะ
ถ้าอยากดูพวกเซลฟี่ของเรา พวกเราก็มี broadcast channel ของแต่ละคน
เออ
ครับผมก็จะแอบลงเซลฟี่กันด้วยนิดนึงครับ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นให้น้องๆฝากเพื่อนมาร่วมกิจกรรมเพราะว่าอันนี้อยู่ถึงตั้ง27
ใช่ครับอยู่ถึงวันอาทิตย์นี้ครับผม ก็ครับผมสำหรับงาน vivo V 3 0 Pro 5G Pro Lab นี้นะครับผมก็อยู่ในถึงวันที่ 30 เฮ้ยไม่ใช่ อยู่ถึงวัน
17
ที่ 17
ครับวันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ แล้วก็ในงานเนี่ยมีเครื่องให้ทุกคนได้ลองแล้วก็มีภาพสวยๆทุกคนได้เห็นกันนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มากันนะครับ
แล้วก็อยากเชิญชวน ALIZ มาช่วยอุดหนุน vivo นะครับผมเพราะว่าบอกเลยว่ามันเลิศมากๆครับ
โปรโมชั่น
ใช่ จะบอกว่าเห็นแบบฟังก์ชันเขาเยอะขนาดนี้เขาเริ่มต้นที่ 19,999 บาทเองนะ อยากให้ลองจริงๆครับ ดีจริงๆอันนี้ผมพูดกล้าสาบาน
ใช่ครับ วันนี้ยังทันนะครับ สามารถซื้อแล้วก็ไป stream เพลงพวกเราได้นะครับ เพลงเข้ามาก่อนนะครับผม
แบตอึดด้วย stream ทั้งวันทั้งคืนไม่เป็นไรครับผม รีบเลยรีบเลยนะใกล้ละ
ครับพูดถึง stream แล้ว ตอนนี้แฟนๆกันแบบ stream กันหนักแน่นมาก เราก็เข้าไป cheer up ด้วย
ตลอดครับผม
พูดถึงแฟนๆหน่อยเขาอุตส่าห์ทำ
อย่างแรกต้องขอบคุณ ALIZ มากๆแบบเห็นทุกคนตั้งใจกันปั่น stream ตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนถึงเช้าต่อมาก็คือเห็นแล้วตื้นตันครับผมเห็นแล้วภูมิใจใน ALIZ มากๆก็อยากบอกทุกคนว่าเออพวกเราแค่ได้เข้าชิงเราก็ดีใจมากๆแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ใช่อยากทำให้มันเกิดขึ้นจริงอยากให้เราได้จริงเราก็ดีใจมากๆครับเป็นเกียรติมากๆแล้วก็พวกเราก็สัญญาว่าจะตั้งใจทำงานต่อไปแล้วก็ทำผลงานมาดีๆ แล้วก็เข้าไปช่วย stream นะครับผม
วันนี้ก็เห็นเพื่อนๆเขามา stream กันในงานด้วย
ครับผม
ก็เรียกว่าเป็นการสร้าง community
ใช่
แบบใหม่นะครับผม โดยพวกเราชาว Atlas ALIZ นะครับผม ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักครับ ก็ขอบคุณมาก ๆ ครับที่ช่วยกัน
คือจริงๆจะบอกว่าถามว่าสนุกไหมสนุกนะครับ แล้วก็แต่จริงๆก็ไม่อยากเครียดจนเกินไปเนาะอยากให้แบบมีความสุขกับการ stream มากกว่า แล้วก็เอาจริงถามว่า มันสำคัญสำหรับเราไหมเรารู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจแหละหนึ่งขวัญกำลังใจของพวกเราแต่ว่าสิ่งที่มันได้มากกว่านั้นคือเราได้มิตรภาพที่มันเกิดคือเราเห็นว่าทุกคนแบบตั้งใจทำเพื่อเราขนาดนี้อะไรเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่มันได้มากๆในครั้งนี้ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญนะครับคือเราเห็นว่าวงการ T-Pop ตอนนี้คือแบบคึกคืนกันมากๆนะครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยสนับสนุน T-Pop ต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เราหวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนครั้งนี้นะครับผมก็ฝากพวกเรา ATLAS ด้วยนะครับ
แล้วเพลงใหม่ล่าสุดเปิดมาก็ปังเลย
ปังเลย
กับเพื่อนๆด้วย
ครับ
ครับ
เรียกว่าบรรยากาศเป็นที่แบบไป challenge กับพี่ๆน้องๆในวงการ
ใช่นี่คนคิด challenge เลย
ไปเขย่าทุกคนทั่ว T-Pop เลยนะพี่นาย
ครับด้วยที่จะเห็นแล้วว่ามันมีสองแบบถ้าเวลามากหน่อยก็จะเต้นเลย
ก็สอนเต้นได้
ถ้าเมื่อมันต้องเร่งรีบรวบรัดก็จะขยับ จะสั่นอย่างเดียว
ก็คือเราจะ
ใช่เป็น challenge แบบใหม่อยากให้เล่นกัน
เราจะเน้นไปใน way ที่ว่าคุณพี่รีบหรือเปล่าใช่ไหม
ถ้ารีบปุ๊บ pan กล้องเมื่อไหร่พี่สั่นเหมือนกันเลยไม่ต้องสนใจใคร
สั่นเลยไม่ได้เลย
ใช่ครับผม
จะมีแบบ challenge อย่างอื่นเพิ่มเติมไหมคะในอนาคตถ้าสมมติว่ายอดเท่าไหร่
จริงๆคิดว่ามีอยู่ครับผมใช่เพราะว่าจริงๆก็อยากทำให้มันแบบมีหลายๆแบบให้ทุกคนได้ลองเล่นกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จริงๆทำกันอยู่หลังบ้านครับผมก็เดี๋ยวอาจจะมีปล่อยมาอีก
ตอนนี้คุณมีทั้งงานแล้วก็มีน้องๆเนี่ยมีทั้งแบบไปเรียนอย่างเงี้ยแบ่งเวลาฝึกซ้อมหรือว่าออกงานยังไงบ้าง
พี่ออนครับ
ครับผมก็ อ๋อสวัสดีครับ ก่อนเลยนะครับก็รู้สึกว่าได้ทำหลาย ๆ อย่างก็เหมือนเป็นการฝึกตัวเราด้วยครับในการ เรียงลำดับแต่ละอย่าง ในหน้าที่ที่เราต้องทำครับผมก็รู้สึกว่าด้านนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้กำลังใจเราพอสมควรครับแล้วก็แฟนคลับก็ให้กำลังใจครับผมก็เลยมีกำลังใจไปทำอีก part ด้วยทำให้ เหมือนเรียกง่ายๆว่ากำลังใจจากทุกคนเป็นแรงขับเคลื่อนมากกว่าครับผมก็เลยแบ่งเวลาได้ครับ
เหมือนกันใช่ไหมคะแบ่งเวลา
ไม่เหมือนคนนี้ไม่เหมือนคนนี้พูดไป
เหมือน
ใช่ครับน้องๆคนนี้ก็ต้องแบ่งกัน
ใช่ครับก็ ช่วงที่ผ่านมา midterm ก็ ถ้าพูดจริง ๆ ก็เหนื่อยครับผมแต่ว่าที่ผ่านมาได้ก็เพราะว่าพี่ๆ ATLAS ทุกคนพี่ๆทีมงานทุกคนที่ช่วย balance ให้พวกเราช่วยจัดเวลาให้พวกเราก็ผม
เพราะพี่เลย
ใช่ครับเพราะพี่เลย
ช่วยสอนการบ้านให้แทสอย่างเงี้ย
ใช่ พี่นายทำการบ้านให้ผม บ้าง
ไม่ค่อยเก่งเลขครับผมสอนเลข
ใช่ใช่
อุ้ย เลิศ
เพราะพี่เก่งวาดรูปพี่สามารถวาดรูปได้นะ
แต่ก็ใช่ครับผ่านมาได้อย่างจบแล้วครับ จบ midterm ไปแล้วแล้วดีใจมากๆ ตอนนี้โล่งอกมากๆ แล้วพร้อมทำงานสุดๆ ครับผม
ของ
วินเลย
วินเหรอครับ
วินครับ
ดูเศร้าๆนะ
พูดไปเลยครับ
ไม่เศร้าไม่เศร้า
จบด็อกเตอร์
ไม่จริงๆของผมก็คล้ายๆกันครับ ก็ต้องแบ่งเวลาอะไรเงี้ยครับ ก็พยายามไปเรียนให้ได้มากที่สุด แล้วก็ทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยครับแต่โชคดีตรงที่ว่าสิ่งที่เราเรียนตอนนี้มันคือสิ่งที่เราชอบ มันเลยทำให้การไปเรียนแต่ละครั้งมันมีแต่ความสนุกครับ มันเลยไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ใช่
ส่วนผมก็กะจะต่อโทอยู่
เฮ้ยก็ว่าไป
ปริญญาโท
ผมว่าจริงๆแล้วพวกเรา ATLAS คือเราตารางมานั่งกลางกับพี่ AI อยู่แล้วครับว่าจริงๆเราน้องติดวันไหนน้องว่างวันไหนกัน แล้วเราก็พี่ๆพวกพี่พี่ใหญ่ก็จะคอยหาเวลาแทรกเพื่อที่จะแบบมีเวลา match กันได้
ครับผม
ด้วยความช่วยเหลือจากทีมงานแล้วก็ทุกๆคนนะครับ ก็พวกเราก็สามารถเรียนอย่างราบรื่นและทำงานอย่างราบรื่นได้ครับ
ตอนนี้มีคิวว่างสามารถจ้างได้
โอ้โห
จ้างได้ตลอดเลย
ตลอด
ว่างครับ
คือพร้อมลาเรียนครับ
เอาแค่นี้ดีกว่า
อาจารย์นะครับฝากด้วย
ใช่ครับ
กลางเสือ
กลางสื่อออกสื่อเลยเหรอ
พร้อมลาเรียนครับ
ครับก็สามารถติดต่องานพวกเรามาได้นะครับ ทาง Line @
XOXO Work นะครับผม
work นะครับผม
สามารถ
ใช่ครับผมก็มีคิวว่างอยู่นะครับ
ทุก
ยิ่งสงกรานต์ยังแน่นได้อีกนะ
จริง ๆ ก็ได้
แน่นอีกเหรอ
ใช่ไหม
จริง
แน่นอีกเนาะ
ได้อีก
แน่นอีก
สงกรานต์เรายังมีวันว่างนะครับทุกคนนะครับสงกรานต์เรายังมีวันว่างนะครับ
นี่ยิ่งพวกผมยิ่งจะจบ midterm เทอม2กันแล้วก็ยิ่งโอ้ยไม่มีเรียนอีกแล้วหาเวลาดีกว่าทำงานทำงานเริ่มเริ่มเริ่ม
ก่อนสงกรานต์เดือนนี้ก็ว่าง
ใช่
ตั้งแต่เดือนนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้ว
เออยังมาคุย
เดี๋ยวเขาหาว่าเราแบบติดหนี้หรอก
ไม่
เอาเป็นว่าพวกเราชอบทำงานครับใช่ครับเราชอบทำงานมากๆครับก็อยากมาเจอทุกคนอยากเจอแฟนคลับแล้วก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขครับผม
นี่วันนี้คิดถึงมากเลยนะครับ อยากมาสัมภาษณ์มากๆเลย
เออ
คิดถึงพี่ๆกันมาก
ใช่
จริง
เดี๋ยวเขาจะเริ่มถามแล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มถามแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
คำถามเด็ดกัน
เริ่มมีคำถามเด็ดแล้ว
ให้ฝากถึง
อ๋อ
แฟนแล้วก็คอนเสิร์ต
อ่า
นั่นไง
มาแล้ว
บัตรวันไหนเวลาไหน
โอ้โห
เอาจริงนะครับ มันติดอยู่ที่ปลายลิ้น
เออเกือบจะได้พูดแล้ว
มันแบบฮึบเข้าไปอีกนิดนึงอะ
แล้วนะ
เกือบจะได้พูดแล้ว
พูดแล้ว
แต่อีกนิดนึง
ใช่ใช่
ต่ออีกนิดนึงจะได้พูดแล้ว
คือตอนนี้พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ คือเราวางแผนแล้วเราก็ทำตาราง schedule
เออ
ออกมาทั้งหมดแล้วครับผมก็อยากให้ทุกคนเราติดตามอีกนิดนึงครับผมอีกอดใจรอสิ่งที่มาช้ามันจะดีเสมอครับผม
จริงๆอ่ะมีคือมันมีแบบวางไว้แล้ว
ใช่
แค่รอเวลาที่เหมาะสม
เออได้เลย
อาจจะยังไม่เหมาะหรือเปล่า
นี่ไงเดี๋ยวก็ครับผม
เดี๋ยวก็ได้ประกาศแล้วแหละ
เดี๋ยวก็ได้ประกาศแล้วครับใช่
ประกาศแล้วเดี๋ยวประกาศแล้ว
ใช่เดี๋ยวตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ